Acronis True Image Home สองพันสิบสอง เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการสำรองข้อมูลไม่ว่าจะเป็นจาก Disk Partition File Folder หรืออีเมล เก็บเอาไว้เป็นไฟล์ Image และไฟล์ Image นี้ก็สามารถที่จะคืนข้อมูลกลับมาทำให้ได้ข้อมูลเหมือนเดิม อย่างเช่นการสำรองข้อมูลของ Windows เมื่อเราสำรองเก็บเอาไว้เป็นไฟล์แล้ว หลังจากเข้าสู่ระบบของ Windows ไม่ได้ หรือว่า Windows มีปัญหา เราก็สามารถนำไฟล์ Image นั้นกลับมาทับ ทำให้เราสามารถใช้งาน Windows ได้เหมือนเดิมเหมือนกับตอนที่เราได้ทำการสำรองข้อมูลเอาไว้ใหม่ๆ วิดีโอนี้ก็จะแสดงการสำรองข้อมูลเก็บเอาไว้เป็นไฟล์ Image ตัวอย่างนี้เป็นการสำรองข้อมูลจาก Partition ขั้นตอนแรกอาจจะใช้ไม่เป็น ก็จะมีสไลด์สำหรับสอนการใช้งานสำรองข้อมูล นั่นก็คือคลิกไปที่ How to Backup ในการ Backup นั้นก็ให้คลิกไปที่แท็บ Backup and Recovery จากนั้นก็เลื่อนมาที่ Disk and Partition Backup จากนั้นก็จะเข้าขั้นตอนการเลือกในการสำรองข้อมูล Source ก็จะเป็นการเลือก Partition ที่จะสำรองข้อมูล ถัดมา Destination ก็เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บไฟล์ Image ด้านล่างก็จะเป็นชื่อ สำหรับ Destination หรือว่าโฟลเดอร์หรือว่า Drive ที่จะเก็บข้อมูลนั้นก็ควรที่จะเป็นคนละ Drive กับที่สำรองข้อมูล Drive นั้นก็สามารถจะเป็นได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็น Hard Disk เป็น เอ็น เอ เอส ยู เอส บี หรือว่าลงใน ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี หลังจากที่ Backup เสร็จแล้วเราก็จะได้ไฟล์ต่างๆ ไฟล์ต่างๆนั้นเราก็ยังสามารถที่จะจัดการได้ นั่นก็คือการอัปเดตไฟล์ Image นั้น การคืนข้อมูล การแก้ไข หรือว่าลบไฟล์ต่างๆนั้นออก ในการสำรองข้อมูลนั้นเราก็อาจจะคลิกไปที่ shortcut ที่อยู่ด้านล่างก็ได้ Backup System หรือคลิกไปที่แท็บ Backup and Recovery จากนั้นก็คลิกไปที่ Disk and Partition Backup Source ก็เลือก Drive ที่ต้องการ อย่างตัวอย่างนี้ก็จะเลือกเป็น Drive C ก็คือ Windows Destination เลือกปลายทางที่จะเก็บไฟล์ Image จากนั้นในช่อง Backup Name ก็ตั้งชื่อของไฟล์ Image จากนั้นก็คลิกไปที่ Backup Now รอสักครู่เราก็จะได้ไฟล์ Image แล้ว โดยที่เราไม่ต้องบูตเครื่องใหม่ และก่อนการทำงานก็จะแนะนำว่าควรจะปิดโปรแกรมต่างๆออกให้หมด ให้เหลือไว้เฉพาะ Acronis True Image และนอกจากนี้ก่อนการสำรองข้อมูลนั้นก็แนะนำว่าควรจะทำการ defrag hard disk ก่อน สิ้นสุดการแสดงตัวอย่างการสำรองข้อมูลโดยใช้ Acronis True Image Home สองพันสิบสอง